ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งน่าจะ มีแค่เพียง spool นะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมส่วน แขนนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองหาอะไรเคาะดูนะครับ ผมว่ามันจะเป็นเสียงแบบไหนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะครับนี่ แต่ spool นี่เป็นอลูมิเนียมแน่นอนนะครับ เสียงใสเชียว
คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดง วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก คำพูดใดที่ไม่เหมาะสม ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์ คนชอบตกปลาอีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องสำหรับคนรักการตกปลานะครับ วันนี้นะครับผมผมจะมารีวิวรอก แบรนด์ Wolf Eco Max นะครับผมตัวนี้เป็นเบอร์พันนะครับผมว่าด้านในนะครับ แล้วก็ความสวยงามของรอกเนี่ยนะครับ ผมจะเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อม ๆ กันนะครับ ผมไปเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปแกะกล่องเจ้ารอกตัวนี้กันนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล่องนะครับ ผมที่ระบุมานะครับ ตัวนี้เป็นรอกสปินนิ่งนะครับ ผมของแบรนด์ Wolf นะครับ Eco Max นะครับ ผมตัวนี้เป็น รหัส อี เอ็ม เบอร์ หนึ่งพัน นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ผมรอบๆบริเวณกล่องก็จะมีข้อความที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แจ้งนะครับ รายละเอียดคร่าวๆนะครับ ผม ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกปืนสามตลับนะครับที่แจ้งมานะครับ แล้วก็เป็นตัวรอกอลูมิเนียมนะครับ บวกกับการที่สามารถเปลี่ยนแขนเป็นทางซ้ายทางขวาได้นะครับ แล้วก็มีข้อมูลย่อยๆนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมรอบกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กับรอกราคา ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ผมว่า เขาจะให้อะไรมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นไดอะแกรมนะครับ ผม อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ แล้วก็ เป็น ชิ้นส่วนทั้งหมดของรอกตัวนี้นะครับ ผม ด้านในนะครับ ผมก็จะมีรอกมาให้เลยนะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะให้ดู รอกโดยรวมก่อนนะครับ ผม นะครับ นี่นะครับ แขนก็เป็นสีเหลืองทองนะครับ บวกกับ spool นะครับ ผมที่เป็นสีเหลืองทอง body ก็เป็น พลาสติกแข็งนะครับ ผม นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ทั้งน่าจะ มีแค่เพียง spool นะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมส่วน แขนนี่ผมไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองหาอะไรเคาะดูนะครับ ผมว่ามันจะเป็นเสียงแบบไหนนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะครับนี่ แต่ spool นี่เป็นอลูมิเนียมแน่นอนนะครับ เสียงใสเชียว นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าเสียง ลากของปลานะครับ จะดังแค่ไหนนะครับ นี่ นี่นะครับ กิ๊กเสียงก็ดังเป็นแบบโทนนุ่มๆนะครับ ไม่ได้ดังแรงมากนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นรอบห้านะครับ ผมเบอร์หนึ่งพันนะครับ สปูลก็ค่อนข้างมีความสวยงามนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบ slope สี่สิบห้า องศานะครับ ผมตรงปลายนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะดูกิ๊กเสียงข้างในนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ โดยรวมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ผมสำหรับรอกตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ กิ๊กเสียงก็จะเป็นแบบสปริง นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็สามารถใช้ได้ยาวๆนะครับ ไม่ได้ไม่ ไม่หักกันง่ายๆนะครับ ทุกคนนี่ แล้วก็ ส่วนผ้าเบรกนะครับ ผมผมไม่รู้ว่าเขาให้มากี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอาไปแกะกันคลิปหน้านะครับ ผมคลิปนี้ก็เอาโดยรวมก่อนนะครับ แขนก็สามารถสลับซ้ายขวาได้นะครับ ตามที่ข้างกล่องแจ้งมานะครับ นี่นะถอดได้นะครับ โดยรวมก็ลื่นดีนะครับผมลื่นดีนะครับผม อี เอ็ม พันนะครับ เบอร์พันนะครับสำหรับ รอกตกปลาช่อนนะครับ ตกปลาสปิวพวกนี้นะครับ ที่ใช้งานนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากได้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะ ปัก ลิงก์สินค้าไว้ให้ในใต้คลิปนะครับผมอันนี้ก็ ผมเองก็สั่งมาจากแอปสีส้มนะครับผมนี่ราคามันก็เริ่มต้นที่สองร้อยกว่าบาทนะครับ จบที่ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าเป็น แบรนด์ที่ ไม่แพงเลยนะครับผมแล้วก็ คุณภาพเนื้องาน ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเทสความลื่นกันนะครับ ผมว่ามันจะลื่นขนาดไหนนะ อันนี้ผมเปิด ผมเปิดการตีกลับไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเทสกันนะครับ นี่ครับ ความลื่นผมก็ ไม่ติดนะครับ ผมผมก็ให้สิบเต็มสิบเลยนะทุกคน ความลื่นไม่มีปัญหานะครับ ลื่นมากนะครับ ในราคานี้นะครับ ไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลยนะครับ ทุกคนเนี่ย โอเคนะครับ ผมคร่าวๆก็ เจ้ารอกตัวนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมแบรนด์ Wolf นะครับ ผมแบรนด์หมาป่านะครับ ผมเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ การรีวิวรอก Wolf Eco Max ของผมในวันนี้นะครับผมพอที่จะ เป็นการตัดสินใจในการซื้อของนาๆและหลายท่านได้บ้างแล้วนะครับผมส่วนใครที่ต้องการอยากจะได้รอกตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับส่วนใครที่อยากจะรู้ลึกเจาะลึกไปครับผมนะครับว่าด้านในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันคลิปหน้านะครับผม ว่า จะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพารอกตัวนี้ให้ดูนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ